สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันนะครับถ้าใครที่ชอบข่าวสารอะไรแบบนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยกันละกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นเราก็ไปอัปเดตข่าวสาร ประจำวันนี้ได้พร้อมๆกันเลยจ้ะ มาเริ่มต้นกับข่าวของทางเจอร์เก้นคล็อปกันเลยกันละกันนะครับเมื่อคืนได้มีการสั่งฟ้าผ่ามาจากทาง FA นะครับว่าให้สั่งแบนเจอร์เก้นคล็อปคุมทีมในบ้านตัวเองเนี่ย2นัดนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับทางคล็อปเนี่ยดันไปให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ค่อยพอใจกับการทำหน้าที่ของพอลเทนี่พร้อมอ้างว่าผู้ตัดสินคนดังกล่าวเนี่ยใช้ถ้อยคำที่มันไม่ค่อยเหมาะสมกับเขานะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเฉือนเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ที่4-3 เมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งนั่นนะครับก็เลยทำให้คณะกรรมการผู้ตัดสินเนี่ยหรือว่าเรียกสั้นๆว่า PGMOL นะครับอันนี้ก็ไม่สั้นนะ พวกเขานะครับได้ทำการตรวจสอบอุปกรณ์สื่อสารจากผู้ตัดสินแล้วก็ฟังว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นและพอลเทนี่กับเจอร์เก้นคล็อปเขาพูดอะไรกันซึ่งสุดท้ายนะครับก็มีผลประมาณว่า พอลเทนี่เนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรที่มันไม่ดีใส่เจอร์เก้นคล็อปอย่างที่ทางเจอร์เก้นคล็อปพูดแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็เลยมีการลงดาบฟ้าผ่า มาจากสมาคมอังกฤษนะครับหรือว่า FA นั่นแหละได้ตัดสินลงโทษแบนเจอร์เก้นคล็อปในทันทีเป็นเวลา2เกมนะครับห้ามคุมสนามในบ้านตัวเอง2นัดพร้อมกับปรับเงินอีกประมาณสัก 75,000 ปอนด์นะซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณเกือบๆ4ล้านบาทเลยนะครับโอ้โหอะไรมันจะแพงขนาดนั้น ซึ่งโทษแบนครั้งนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะช่วงแรกก็คือจะแบนในนัดต่อไปที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็จะไปแบนอีกทีเนี่ยก็คือในช่วงต้นฤดูกาลหน้าที่จะคุมเกมในบ้านนะครับส่วนเกมสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยในเกมนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็ยังสามารถคุมทีมได้เป็นปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของกูรูกันหน่อยดีกว่านะครับเมื่อคืนเอียนไรท์อดีตนักเตะเก่าของไอ้ปืนโตเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าในซีซั่นหน้าเนี่ยการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมันน่าจะสนุกสดมันมากกว่านี้อีกนะครับ ก็สำหรับสโมสรอาร์เซนอลนะครับความหวังในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2004 ของพวกเขาเนี่ยน่าจะต้องกินแห้วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้กับสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป0-3 ในเกมล่าสุดนะครับ แต่ถ้าพูดถึงผลงานโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเกินความคาดหมายไปมากเลยนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเอียนไลท์อดีตนักเตะเก่าของอาร์เซนอลเนี่ยแกได้ออกมาวิเคราะห์ผ่านสื่อด้วยนะครับว่าการแย่งแชมป์ในซีซั่นหน้าเนี่ยมันน่าจะสนุกสุดมันมากๆเพราะไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเชลซีนิวคาสเซิลเนี่ยก็น่าจะก้าวมาเป็นคู่แข่งคนสำคัญนะครับเดี๋ยวไปฟัง คำพูดของแกหน่อยดีกว่านะครับว่าแกเนี่ยพูดอะไรไว้บ้าง แน่นอนว่าในตอนนี้สโมสรอาร์เซนอลน่าจะผิดหวังมากๆกับผลงานที่มันเกิดขึ้น แต่ลึกๆเนี่ยผมก็ภูมิใจกับพวกเขานะ สโมสรอาร์เซนอลชุดนี้เนี่ยดีมากๆ มันดีกว่าที่ผมคิดไว้ ผมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะกับสิ่งที่พวกเขาไม่ได้แชมป์ พวกเขาเนี่ยทำให้เราสนุกสุดมันตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลจนถึงช่วงจบฤดูกาล แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ถ้วย มันก็ไม่เป็นไรหรอก เราต้องมาดูข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันอาจจะเป็นเพราะด้วยอายุของทีม ประสบการณ์ของนักเตะ รวมถึงอาการบาดเจ็บที่มันเกิดขึ้น อาร์เซนอลเนี่ยเกือบจะทำได้สำเร็จในซีซั่นนี้ แต่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาทำมันได้ดีกว่า และมันยอดเยี่ยม ซึ่งเมื่อมองไปที่อนาคตข้างหน้าผมก็มีความกังวลเล็กน้อยนะ กับสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยเพราะจะมีอีกหลายๆทีมที่ก็น่าจะเริ่มมีการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเชลซีที่กำลังจะดึงเมาริซิโอ โปเชตติโนเข้ามา พวกเขาเนี่ยจะกลายมาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม และผมไม่รู้ว่าในหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาจะเสริมทัพในแบบไหน ส่วนสโมสรลิเวอร์พูลพวกเขาก็กำลังจะเซ็นสัญญาที่พวกเขาต้องการ พวกเขาเคยอยู่ในจุดที่ควรอยู่ และตอนนี้พวกเขาอาจจะหลุดฟอร์มไปบ้าง แต่เชื่อเถอะ ทุกทีมนั้นพร้อมที่จะกลับมาแย่งลุ้นตำแหน่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลอะไรพวกนี้อีก ซึ่งผมคิดว่าในซีซั่นหน้าเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องยากที่สโมสรอาร์เซนอลจะอยู่ในจุดนี้เหมือนในซีซั่นนี้ เอียนไรท์แกก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเจมี่คาร์ราเกอร์กันต่อเลยนะครับ เมื่อคืนแกได้ออกมาวิเคราะห์ว่าไม่แน่นะครับในอนาคตเนี่ยเรือใบสีฟ้าอาจจะพังอาจกลายเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในระดับเดียวกันกับลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมของทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับมีโอกาสสูงมากๆนะที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ไปนอนกอดได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการได้แชมป์เป็นปีที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะ ในขณะที่รายการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น FA ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยังคงอยู่ในเส้นทางอยู่นะครับ อยู่ในรอบชิงชนะเลิศทั้ง 2 รายการ ซึ่งทางเจมี่คาร์ราเกอร์เนี่ยมองว่าในอนาคตเรือใบสีฟ้ามีโอกาสนะครับที่จะครอบครองความยิ่งใหญ่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และความยิ่งใหญ่เนี่ยอาจจะเทียบชั้นกับสโมสรลิเวอร์พูลด้วย โดยเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับ แกเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับ CBS Sport ประมาณว่า มีสโมสรจากอังกฤษเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่ครอบครองความยิ่งใหญ่ในเวทียุโรป และนั่นก็คือลิเวอร์พูลในช่วงปลายปียุค 70 จนถึงยุค 80 แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังจะคว้าแชมป์ลีกเป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกัน แต่ไม่เคยมีใครทำได้ถึง 4 ครั้ง ดังนั้นพวกเขาอยู่ในจุดที่ดีที่สุดอยู่ณปัจจุบันนี้ ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเคยได้แชมป์ลีก 3 สมัยติดต่อกันประมาณสัก 2-3 ครั้ง แต่พวกเขาก็ไม่เคยครอบครองความเป็นยุโรปนะ พวกเขาได้แชมเปี้ยนลีก ซึ่งทางซิตี้เนี่ยยังต้องคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ ซึ่งถ้าเรามาพิจารณาถึงหลักความจริงว่าพวกเขาเนี่ยยอดเยี่ยมแค่ไหน ผมคิดว่าพวกเขาสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ พวกเขาจะมองไปที่การคว้าโทรฟี่แชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกและอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า และด้วยคุณภาพที่พวกเขามีในแง่ของผู้จัดการทีม คุณภาพในสนามและสถานะทางการเงินของพวกเขา พวกเขาสามารถซื้อใครก็ได้ที่ต้องการ พวกเขาต้องมองหาความพยายามที่จะครอบครองความยิ่งใหญ่ในเวทียุโรปแบบระยะยาวในหลังจากนี้ เจมี่ คาร์ราเกอร์แกก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่แข้งที่เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างยูซุฟโฟฟาน่านะครับ เมื่อคืนเนี่ยแกได้ออกมาเปิดปากนะครับว่าก็มีความเป็นไปได้นะครับที่แกเนี่ยจะย้ายออกจากทีมไปนะครับ ก็สำหรับเจ้ายูซุฟโฟฟาน่านะครับกองกลางของสโมสรโมนาโกปัจจุบันก็อายุ 24 ปีนะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดนะครับนับตั้งแต่ที่เขาเนี่ยย้ายมาร่วมทัพในช่วงปี 2020 รวมไปถึงก้าวไปติดทีมชาติฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในขุนพลชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2022 นี้ด้วย ในขณะที่สโมสรโมนาโกนะครับพวกเขาเนี่ยขายนักเตะชื่อดังออกจากทีมมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะ และล่าสุดเนี่ยทางโฟฟาน่าเองก็ถูกคาดหมายว่าน่าจะโดนเป็นอีกหนึ่งแข้งที่จะถูกปล่อยออกไปนะครับโดยมีสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเกาะติดสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันก็มีนักข่าวท่านหนึ่งได้เจอตัวของเจ้าโฟฟาน่าคนนี้พอดีนะแล้วก็ถามนะครับว่าเรื่องที่เขาเนี่ย กำลังมีความเชื่อมโยงกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนั้นไอ้เจ้าโฟฟาน่าแกก็ตอบเอาไว้ประมาณว่า สโมสรโมนาโกเนี่ยเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมในฝรั่งเศสและก็ยุโรปนะมีสโมสรมากมายที่นี่เพื่อค้นหานักเตะและพวกเราทุกคนเนี่ยรู้เรื่องดีสำหรับเรื่องนั้น หากเป็นไปได้ว่ามีโอกาสหรือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการย้ายทีมผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันหรอกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นผมไม่รู้ แต่เชื่อเถอะว่าผมจะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องให้ตัวของผมเองณเวลานี้ ผมได้เล่นกับนักเตะระดับท็อปมาหลายคนแล้วแต่ถ้าวันหนึ่งผมสามารถเล่นกับซูเปอร์สตาร์ที่มีชื่อดังมากกว่านี้มันก็คงเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากและนั่นหมายความว่าผมจะต้องทำผลงานของตัวเองให้ดีด้วยเพื่อที่จะยกระดับตัวเอง ยูซุฟ โฟฟาน่าแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ โอ้โหก็สำหรับบทสัมภาษณ์ของแกนะครับค่อนข้างชัดเจนนะว่าแกเนี่ยไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายทีมนะครับซึ่งมันก็มีสื่อจากประเทศฝรั่งเศสหลายๆสื่อได้ออกมารายงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าถ้าหากสโมสรลิเวอร์พูลมีการยื่นข้อเสนอเข้าไปจริงๆเนี่ยไอ้เจ้าแข้งคนนี้ก็ไม่น่าที่จะปฏิเสธแต่อย่างใดนะครับเพราะเขาก็ต้องการใฝ่ฝันที่จะย้ายมาเล่นให้กับทีมดังในถิ่นแอนฟิลด์นี้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยถ้าใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามหรือว่ากระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เนี่ยอย่าลืมฝากกดไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกๆข่าวสารของผมกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วขอลากันเลยก็แล้วกันนะสวัสดีครับ